มาค่ะ มื้อนี้ นี่คือบักแง้วค่ะ ยั่วๆ กินบักแง้วค่ะ มื้อนี้กินบักแง้ว บ่ได้กินทุเรียน เว้นจากกินจักมื้อก่อน น้ำหนักขึ้น 3 โล 4 โลแล้ว กินทุเรียนหลาย มื้อนี้มากิน รีดน้ำหนักออก บักแง้วค่ะ บักแง้ว อันนี้บักไฟค่ะ อันนี้บักไฟ แกะบักไฟใส่นำมันค่อยบ่ส้ม บักไฟนี่ก็สิมีรสหวานจักหน่อย แต่ว่าบักแง้วนี่ส้มหลาย ส้มปาก ก็เลยเอาบักอันไฟมาแกะตัดเนาะค่ะ ตัดกัน จากว่าส้มๆ ตัดใส่หวานจักหน่อย บักไฟหวานจักหน่อย ตัดกันนะคะ ยั่วๆ ยั่วๆ ราดค่ะ ราด โอ้ย หอม หอมมากมาย ก่ายกอง ยั่วๆ อุ้ย หอมหุยๆ มาค่ะ ส้ม สามรสค่ะ ส้มๆ หวานๆ เค็มๆ บักแง้วค่ะ ตัดกับบักไฟ ยั่วๆ น้ำลายยั่ว บ่ได้กินบักแง้วมาหลายปีแล้ว หรือว่ามันเป็น 10 กว่าปีแม่นบ่ เพิ่งมาเจอค่ะ วันนี้ รีบคว้าเลยค่ะ ยายบี ไม่รู้ว่าอีกนานเมื่อไหร่จะได้เจออีก อีกนานเมื่อไหร่จะได้กิน สุดยอดค่ะ ค่ะ แซ่บ อร่อยปาก ย่านลำบากตูดอยู่ ไปสร้าง อะไรจะเกิดก็เกิด และตอนนี้ขอแซ่บก่อนค่ะ บักแง้ว โอเคค่ะ